ไซบีเรียนหรือโกลเด้นลาบราดอร์อะไรพวกนี้ค่ะได้หมดแต่ว่า ถ้าเป็นสุนัขที่ตัวลักษณะอ้วนท้วมอ้วนท้วมนะคะขาสั้นหรือหน้าสั้นแต่น้ำหนักเขาถึงส่วนใหญ่ก็ จะขอยกเว้นไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าการเก็บเลือดนะคะเราจะเก็บในส่วนของตำแหน่งตรงคอตัวที่อ้วนมากๆไขมันจะเยอะจะเก็บได้ยาก
การเก็บตำแหน่งที่คอนี่มันจะทำให้เลือดไม่คลอตนะบางที่เขาก็จะตรวจแต่เส้นเลือดที่ขา อันนั้นจะมีปัญหากับเลือดที่จะให้สุนัข
มันก็จะไม่เพียงพอกับตัวป่วย
ครับ
แต่เราก็พยายามปั่นเพื่อแยกอายุกับแยกการใช้งานหมายถึงว่าสมมติว่าตัวไหนที่เหมือนตัวเนี้ยของน้องลอยก็จะปั่นไว้สำรองเผื่อ
อ๋อ ฮะ
อนาคต เผื่อต้องใช้โปรตีนสมมุตินะคะ
อ๋อ
เราก็จะมีตรงเนี้ยคือส่วนของโปรตีนแยกไว้ให้แต่ถ้าเกิดว่า
ปั่นแยก แยกอะไรบ้างฮะแยกเป็นส่วน
ก็มีเม็ดเลือดแดงตรงนู้น
เม็ดเลือดแดง
กับโปรตีนแช่แข็ง
กับโปรตีนแช่แข็ง
ค่ะ โปรตีนตัวนี้จะเก็บได้1 ปี
1 ปี
ค่ะ
ฮะ
คุณโรสลินเจ้าของเฮงเฮงติดต่อกันเดือน 4ค่ะ คุณอรวรรณเจ้าของมิมี่ติดต่อกันเดือน 4ค่ะ
หลายมิตินะคะ รวมทั้งภาพตัดขวางแล้วก็ แนวยาวนะคะ ก็ช่วยบ่งบอกรายละเอียดของเนื้อเยื่อหรือว่าอวัยวะส่วนต่างๆ ได้ชัดเจนมากกว่าเอ็กซเรย์ปกติค่ะ บางกรณีเราก็ทำอวัยวะให้เป็นรูป3มิติเพื่อดูชิ้นส่วนกระดูกว่ามันสมบูรณ์ไหม ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ตรวจหาพวกเนื้องอกหรือว่ามะเร็งตามอวัยวะต่างๆนะคะ เช่นช่องอกหรือว่าช่องท้องนะคะ หรือว่าตามขาก็ได้ดูว่ามีการลุกลามของมะเร็งไปที่อวัยวะใดบ้าง ให้ข้อมูลได้ค่อนข้างละเอียดกว่าเอ็กซเรย์
หลักการทำงานทำไงครับ
หลักการทำงานคือใช้รังสี X เหมือนเอ็กซเรย์นะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อสุนัขเนี่ยได้รับการวางยาสลบแล้วก็เลื่อนเข้าไปในอุโมงค์ตรวจเนี่ย แกนหมุนก็จะเริ่มหมุนเพื่อยิงเอ็กซเรย์ไปรอบๆนะคะ แล้วก็รับภาพ ถึงได้ภาพมาเป็น3มิติ
อืม
ใช้เวลาทำค่อนข้างเร็วค่ะ CT เครื่องนี้ 64 สไลด์ เพราะว่าหมุน1ครั้งจะได้ 64 ภาพ ค่ะ ถ้าเกิดว่าทำสุนัขทั้งตัวก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึง1นาทีอะค่ะ
อืม
ให้ข้อมูลได้ละเอียด
คือจากภาพ 2D ที่เราถ่ายสามารถปริ้นเป็น 3D ได้ ถ้าเราเก็บไฟล์เป็น 3D
ครับ
นะกรณีที่ต้องการทำศัลยกรรมนะฮะอย่างเช่นกระดูกแตกกระโหลกหักใช่ไหม
ใช่
อันนี้
อืม
เราก็สามารถจะปริ้นออกมาก่อนมาทำข้างนอกหัตถการข้างนอกเองได้
อืม
เป็นการทดสอบนะ
แล้วก็ในกรณีที่ สุนัขเป็นมะเร็งหรือว่าตรวจหาการกระจายของเนื้องอกไปที่อวัยวะส่วนอื่นต่อมน้ำเหลืองหรือว่าปอดเนี่ยจะบอกข้อมูลได้ค่อนข้างไวกว่าเอ็กซเรย์ปกติ
อ๋อ
กรณีของรอยเราก็ใช้ ดูเทคนิคในการดูขาที่ถูก
ถูก ถูก
แรงกระแทกนะฮะและกระดูกหักไปว่าหักเป็นลักษณะไหนนะเราก็ใช้
อ่า อืม
CT scan เครื่อง
ตามภาพที่โชว์เมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ ทำเป็น 3D ดีครับ ผ่านจากตรงนั้นบริจาคเป็นเครื่อง เป็น killer
อันนี้เป็นอุโมงค์ MR
อันนี้ MRI
MRI
อันนี้เป็นเครื่อง
Magnetic
MRI นะคะ เดี๋ยวเข้าได้แค่นี้
เดี๋ยวถ่ายจากนอกฮะเดี๋ยวโอเค
เครื่อง MRI ก็ใช้หลักการนะใช้หลักการเป็นคลื่นแม่เหล็กนะคะ
อือฮึ
ก็เครื่องนี้อยู่ที่ 1.5 เทสลา
ครับ
ก็คือใช้ตรวจอวัยวะต่างๆภายในร่างกายเหมือนกัน แต่จะให้ความละเอียดที่มากกว่า CT ไม่มีรังสี X นะคะ เพราะงั้นค่อนข้างปลอดภัย
อืม
แต่ข้อเสียคือใช้เวลานาน นะคะ
อืม
จากที่ CT หมอบอกว่าประมาณ 5-10 นาทีเสร็จเนี่ย MR อย่างน้อยก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปจนถึง
ขึ้นอืม
2 ชั่วโมง แล้วแต่ตำแหน่งที่เลือก
ครับ
ข้อดีก็คือดูพวกเนื้อเยื่ออ่อนได้ชัดมาก
อืม
จะเป็นเนื้องอกในสมอง
ละเอียดขึ้น
ไขสันหลัง
อ่า
การกดเบียดของหมอนรองกระดูก พวกนี้บอกรายละเอียดได้ดีกว่า CT
อืมต้องวางยาเหมือนกัน
ต้องวางยาเหมือนกันค่ะ ก็ให้ภาพที่ชัดกว่า หลักการคนละอย่าง
อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่า เครื่องเกตนาเสียงเนี่ยไว้ใช้เพื่อการวิจัยนะแต่เราก็ใช้ในการรักษาด้วยนะ
อืม
เราพยายามใช้เครื่องมือให้คุ้มค่าที่สุดเนื่องจากมันมีราคาแพงนะ
ครับ
เพราะ 10กว่าล้านเหรอ ถ้ารวมซอฟต์แวร์ใช่ไหมถ้ารวมทำเนี่ย10 กว่าล้านนะ เนี่ยพวกนี้จับเราก็จะดูให้ คุณหมอตั๊กนะ แล้วก็ หมอ ไอรินนะไอรินกำลังเรียนปริญญาเอกนะทำเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ จะวิเคราะห์นะอธิบายเลย ตรงนี้ก็ได้
ก็คือหนึ่งแผ่นตรงนี้ค่ะจะเป็นแผนที่ไว้วัดน้ำหนักการยืนของสุนัขค่ะอย่างเช่น ที่ ท่านอาจารย์คัมภีร์พูดไปว่าตอนแรกน้ำหนักสุนัขจะอยู่ที่ขาหน้า 60 ขาหลัง 40อะค่ะแต่ว่าเวลาสุนัขที่ถูกตัดขาไปเราจะไม่รู้เลยว่าเขาไปลดน้ำหนักขาข้างไหนมากกว่า ซึ่งเราต้องไปเฝ้าระวังว่าอาจจะเกิดปัญหาอื่นตามมา ก็เลยเอามาทำการวัดบนนี้ค่ะ ของรอย ก็เพิ่งได้ทำการวัดไปเพิ่งประเมินผลออกมาค่ะ จากการที่วิ่งบนเกจแผ่นนี้ค่ะ เขาจะต้องรับน้ำหนักขาหน้าที่ข้างเดิมที่เหลืออยู่ขาเดียวอะค่ะ ประมาณ 50% ของน้ำหนักตัว ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะ ขาหลังก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 กลายเป็นว่า แบ่งขาหลังประมาณ 40 เหมือนเดิม แต่แล้วก็ซีกขวาค่อนข้างจะต้องรับน้ำหนักเยอะกว่าซีกซ้าย ดังนั้นอาจจะต้องไปเฝ้าระวังปัญหาอื่นๆที่เกิดตามมา ซึ่งนอกจากจะวัดจากท่ายืนแล้วอะค่ะ ของลอยเขาก็จะลองวัดในท่าวิ่งดู ก็คือในเครื่องนี้ค่ะลอยเขาจะต้องทำการวิ่งมาจากฝั่งนู้นวิ่งเหยียบแผ่นนี้2แผ่นโดยที่จะต้องเอามาวิเคราะห์ร่วมกับกล้องตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะวัดน้ำหนักแรงกระแทกที่กดแต่ละขา ซึ่งผลจะไปออกในคอมพิวเตอร์เนี้ยค่ะ จะเป็นกราฟโชว์น้ำหนักขึ้นมา เป็นแรงกิโลกรัม ปรากฏว่าเวลาวิ่งอะค่ะ น้ำหนักที่เขาลงขาหน้าขวาข้างเดียวที่เหลืออยู่ จะรับน้ำหนักตัวเต็มๆเลย ประมาณ10กิโล 11กิโลที่เกิน 10กิโลนี่หมายความว่ามีแรงกระทำจากพื้นกระแทกขึ้นมานะคะ ส่วนของขาหลังข้างขวาจะต้องรับน้ำหนักเยอะเวลาเขาวิ่งเหมือนกัน ก็คือเป็นขาที่เราต้องไปเฝ้าระวังเลยนะคะ อันนี้ก็คือนอกจากที่จะวัดท่ายืน วัดน้ำหนักท่ายืนได้แล้ว วัดการลงน้ำหนักในท่าวิ่งได้แล้ว กล้องอินฟราเรดที่เห็นนะคะ อันนี้จะวัดในลักษณะมุมข้อต่อของขา เป็นการวิเคราะห์การเคลื่อนไหวทางร่างกาย คือสุนัขจะต้องมีติดตัว target เอาไว้ที่ตามข้อต่อต่างๆ แล้วก็ทำการเดิน คอมพิวเตอร์จะสร้างเป็นกราฟิกตัวสุนัขขึ้นมาเลยค่ะ ว่าข้อต่อข้างไหนที่มีปัญหาหรือเปล่า หย่อนมากเกินไปหรือเปล่า เส้นเอ็นข้างนั้นเริ่มมีปัญหาหรือเปล่า เราจะต้องเริ่มมาทำการแก้ไข เนื่องจากว่าบางทีถ้าเราดูผ่านๆนะคะ เราอาจจะดูไม่ทัน ดูไม่ออกในกรณีที่สุนัขเพิ่งเริ่มเป็นปัญหา แต่ถ้าเราติดตัว target เข้าไป แล้วก็ทำการวิเคราะห์ร่วมกับตัวคอมพิวเตอร์ค่ะ คอมพิวเตอร์จะสามารถวัดมุมให้ได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ พวกนี้ก็จะคอยบอกได้ว่าขาข้างไหนที่เริ่มมีปัญหาแล้ว ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็คือจะใช้กับสุนัขกลุ่มอื่นด้วยค่ะ ที่มีปัญหาเรื่องข้อต่อแล้วก็ระบบประสาท ก็คือจะค่อนข้างใช้งานได้ค่อนหลากหลายเหมือนกันค่ะ